คุณเคยบ้างไหมที่เวลาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ และมีภาพของเหตุการณ์อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกันแวบขึ้นมา เรามักจะเรียกมันว่า flashback ซึ่งตอนนี้มันเกิดขึ้นกับผมบ่อยมาก เวลาที่ผมเล่นเพลงนี้ทีไรนะครับ ผมก็มักจะนึกถึงแม่น้ำลำคลอง นึกถึงชุมชนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมน้ำ อาจเป็นเพราะชื่อของเพลงนี้นะครับขึ้นต้นด้วยคำว่า river หรือเป็นเพราะผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับชุมชนที่ตั้งอยู่ริมน้ำหลายแห่ง มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ และมันก็พอที่จะเป็นเหตุผลให้ผมนำมากล่าวอ้าง เพื่อที่จะกลับมาเยี่ยมเยียนอัมพวาอีกสักครั้งครับ จริงๆแล้วผมมีความผูกพันเกี่ยวกับชุมชนแห่งนี้นะครับมานานแล้วครับตั้งแต่ประมาณ 4-5 ปีก่อนได้ ปู่ของผมได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยจนผมต้องอยากมาเห็นกับตาสักครั้งนะครับผมจึงได้มาที่นี่และประทับใจมากๆก็เลยมาอีกหลายครั้งรวมถึงครั้งนี้ด้วย ชุมชนเก่าแก่แห่งนี้มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว เนื่องจากมีกายภาพเป็นแม่น้ำลำคลอง จึงเป็นศูนย์รวมที่สำคัญในการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า ผู้คนเดินทางไปมาหาสู่กัน โดยการใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางหลัก มีเรือลำเล็กลำน้อยวิ่งกันอย่างขวักไขว่ เป็นความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในยุคนั้น ครั้นพอเวลาผ่านเลยมา การคมนาคมทางบกได้เริ่มมีการสร้างถนนหนทางมากขึ้น การขนส่งสินค้าก็ได้เปลี่ยนมาใช้รถยนต์ เพราะมีความสะดวกสบายและประหยัดกว่า การเดินทางไปมาหาสู่กันก็เปลี่ยนจากเรือมาใช้รถเช่นกัน จึงทำให้คลองอัมพวามีความสำคัญลดน้อยลงไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นเงียบเหงา แต่ความเงียบเหงาที่ครอบงำชุมชนแห่งนี้ก็สิ้นสุดลงโดยการร่วมไม้ร่วมมือกันของชาวอัมพวา ที่ช่วยกันพลิกฟื้นสายน้ำให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โดยการนำข้าวของมาขายในคลองอัมพวา ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาหารการกิน ซึ่งก็เป็นความน่าสนใจที่ทำให้อัมพวาปรากฏอยู่บนแผนการเดินทางของนักท่องเที่ยว จากนั้นคำว่าตลาดน้ำอัมพวา ก็ได้ถูกนำมาเรียกขานกันอีกครั้งอย่างภาคภูมิ แม้จะมีบริบทที่เปลี่ยนไปก็ตาม เมื่อปี 58 ผมมาอัมพวาเป็นครั้งแรก ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนัก ได้แต่สนุกสนาน ตื่นเต้นกับสิ่งแวดล้อมที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ผมเดินไปจนถึงปากคลองอัมพวา เห็นความกว้างใหญ่ของแม่น้ำแม่กลอง ผมรู้สึกว่ามันใหญ่มาก สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้มันต่างจากวันนั้น ทั้งๆที่มันเป็นภาพเดิมๆ คงเป็นเพราะเราเติบโตขึ้นนั่นเอง
สุดทางแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็คือปากคลองอัมพวาครับ เป็นจุดที่คลองเนี่ยเชื่อมต่อกับแม่น้ำแม่กลองครับ บ้านเรือนบริเวณนี้นะครับ ก็ยังคงความโบราณดั้งเดิมไว้ดีครับ เพียงแต่ว่าวิถีชีวิตนี้อาจจะเปลี่ยนไปบ้าง เพราะสมัยก่อนนะครับ ชาวบ้านก็พายเรือมาขนส่งสินค้าเอาของมาขายกันพวกผักผลไม้อาหารนะครับ ตอนนี้เนี่ยได้เปลี่ยนมาเป็นการขนส่งนักท่องเที่ยวแทนครับ นี่ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ว่านี่ก็ยังเป็นวิถีชีวิตที่อยู่บนสายน้ำอยู่ดีครับ
นอกจากอาหารที่แสนอร่อยแล้ว โครงสร้างบ้านเรือนเก่าที่ตั้งอยู่ริมน้ำก็เป็นเสน่ห์ดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายภาพกัน รวมถึงช่างภาพมืออาชีพที่มักจะเก็บภาพในโมเมนต์ต่างๆของอัมพวา แล้วพิมพ์ออกมาในรูปแบบของโปสการ์ด ในช่วงเวลาที่ตลาดน้ำเปิดใหม่ๆ ว่ากันว่ามีโปสการ์ดถูกส่งออกไปจากอัมพวานี้หลายหมื่นใบใน1สัปดาห์ เมื่อตอนที่ผมมาอัมพวาครั้งแรกผมก็ชอบดูรูปในโปสการ์ดมาก ยังดีที่ตอนตลาดเปิดใหม่ๆ มาร์คซักเกอร์เบิร์กยังไม่ได้สร้าง Facebook แต่ตอนนี้นะหรือ คุณมาร์คเอาไปกินหมด ถ่ายปุ๊บส่งปั๊บ รวดเร็วทันใจ
แต่ผมจะบอกให้นะครับ ผมชอบการส่งแบบเดิมๆมากกว่าครับ มันลึกซึ้งกว่าครับ แล้วก็รู้สึกว่าเรามีความประทับใจ แล้วก็คลาสสิกด้วย เอาเป็นว่าแบบนี้ครับ มาร์คสู้ไม่ได้เลยครับ
ของดีอย่างหนึ่งของอัมพวาก็คือปลาทู เขาบอกว่าปลาทูอัมพวาจะต้องหน้างอคอหัก สาเหตุที่มันได้ฉายาเช่นนั้น ก็เพราะว่าตัวของมันใหญ่กว่าขนาดมาตรฐานของเข่ง ส่วนหัวก็เลยเกิน จึงต้องงอหัวเพื่อจะได้ลงเข่งได้ ก็เลยดูเหมือนหน้างอคอหัก ผมได้แวะมาทักทายคุณแม่เป็ดที่เคยอธิบายเรื่องนี้ให้ผมฟังเมื่อ 4-5 ปีก่อน
สวัสดีครับ คุณแม่จำผมได้ไหมครับ
จำได้จ้ะ
เนี่ยที่เมื่อ4 ปีก่อนนะครับ ผมมาถ่ายเรื่องปลาทูหน้างอคอหักนะ
วันก่อนอยู่ฝั่งโน้น
ย้ายมาที่ตรงไหนครับ
ตรงนี้แหละ ตลาดท่าเทศบาล2ท่าเรือ
ครับ
นี่ก็ท่าเรือไปชมหิ่งห้อยได้ นั่งเรือเที่ยวได้
แล้วคุณแม่พี่สาวสบายดีไหมครับ
สบายดีจ้ะ
เดี๋ยวนี้ปลาทูเขาไม่ได้ใส่เข่งกันแล้ว เปลี่ยนมาใช้กล่องโฟมแทน อาจดูขาดเอกลักษณ์ไปบ้าง แต่ก็ได้ความสะดวกสบายมาทดแทน กล่องโฟม ถ้าเราใช้แล้วเก็บดีๆ ก็คงไม่เป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมหรอกครับ ได้เวลามื้อเที่ยงแล้ว ผมกินก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆเป็นครั้งแรกก็ที่อัมพวานี่แหละ ผมหมายถึงเรือที่ลอยขายอยู่ในแม่น้ำลำคลองนะครับ แต่วันนี้น้ำขึ้นมาก เดินไปกินไม่สะดวก ก็เลยกินที่ร้านบนฝั่ง ความอร่อยนี่ไม่แพ้กัน แต่ถ้าจะให้ได้ฟีลจริงๆเนี่ย มันก็ต้องแน่นอนล่ะ ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆครับ กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วกำลังจะเดินไปท้ายตลาด แต่วันนี้น้ำขึ้นสูงผิดปกติ
เป็นธรรมชาติของมันอยู่
คุยกับคุณป้าดีกว่า
อย่ามาเลย
เออคุณป้าครับ อันนี้น้ำมันท่วมเยอะเลยเหรอครับ
จ้ะ ก็ประมาณครึ่งครึ่งไอเนี่ยแหละครึ่งหน้าแข้งเนี่ย
อืมเยอะเลยนะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะเนี่ยเข้าบ้านเลยต้องมารีบเก็บของ
แล้ว
ถ้าเกิดปีอะไรนะ38 39แล้วก็เพิ่งจะเนี่ย
นี่
แต่ปีที่แล้วไม่ท่วมนะปีที่แล้วประมาณนี้
คุณป้าบอกว่าอีกราว2 ชั่วโมงน้ำจะลด ผมก็เลยถือโอกาสเดินดูร้านรวงบริเวณริมปากคลองจนถึงช่วงบ่าย พอน้ำลงผมก็เดินมาเรื่อยๆ จุดหมายของผมอยู่ที่สะพานขุนนิกรที่ตั้งอยู่เกือบๆท้ายตลาด เป็นสะพานสุดท้ายที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวสามารถเดินข้ามไปมาหากันได้ ระหว่างทางผมสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง มีไอเดียของยุคปัจจุบันผสมผสานกับบ้านเรือนไม้เก่า ดูเข้ากันได้ดีเลยครับ
นี่ก็เป็นสีสันหนึ่งนะครับที่เราไม่มีทางเห็นได้ในอดีตเลยครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับพอบริบทมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ไอ้พวกรายละเอียดเนี่ยมันก็เปลี่ยนตามไปด้วยครับ ผมว่ามันก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ แต่ว่ามันก็ดูน่ารักดีครับ จากจุดนี้นะครับเราก็จะสามารถมองเห็นคลองอัมพวา และมองเห็นบ้านเรือนไม้เก่าเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยครับ นี่เป็นเหตุนะครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่ายรูปและเช็คอินกันตรงนี้นะครับ ถือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นสะพานมหาชนอีกแห่งเลยนะครับ
เอาขาก่อนขาก่อนเอามือให้มันก่อน
ตลาดน้ำอัมพวา มีจุดเด่นตรงที่เป็นตลาดน้ำกลางคืน ซึ่งต่างจากตลาดน้ำอื่นๆที่มักจะเปิดในตอนกลางวัน พอแดดร่มลมตก เรือของพ่อค้าแม่ขายก็จะพายออกมากันตามลำคลอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารการกิน นักท่องเที่ยวก็มักจะนั่งตามริมทางที่เขาจัดไว้ แล้วสั่งอาหารจากเรือขึ้นมานั่งทานกันอย่างเรียบง่าย เรือหางยาวก็ขับเคลื่อนพานักท่องเที่ยวไปชมหิ่งห้อย เสียงเพลงก็ขับขานข้ามท้องน้ำกันไปมาจนฟังไม่ค่อยจะเป็นเพลง เสียงพ่อค้าแม่ขายเสนอเมนูเด็ดๆกันจ้าละวัน ไฮไลท์ของอัมพวาก็คือบรรยากาศในยามค่ำคืนแบบนี้แหละครับ ผมตั้งใจจะตื่นเช้ามาตักบาตรที่ตลาดนี้มานานแล้ว เพราะเคยเห็นคนมาตักบาตรเมื่อครั้งก่อนๆที่มาอัมพวา และยังไม่ได้ทำสักที วันนี้ผมตื่นเต้นที่จะได้ตักบาตรกับพระที่บิณฑบาตมาทางเรือ ไม่คุ้นเคยเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมด้วย ท่าทางจึงเก้ๆกังๆ แต่ก็ทำด้วยความตั้งใจครับ
โออัมพวา นี่นางามจริง ทุกสิ่งเป็นขวัญตา ว่าแม่หญิงยิ่งงามโสภา ดังนางฟ้าชาวไทย นี่ก็คือเพลงสาวอัมพวานะครับ ซึ่งครูเอื้อสุนทรสนานเป็นผู้ที่แต่งทำนองครูเอื้อสุนทรสนานนะครับ เป็นคนอัมพวาครับ บทเพลงและก็ชีวประวัติของท่านเนี่ยจึงได้ถูกบันทึกลงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่วันนี้ผมไม่สามารถจะเข้าไปร้องเพลงของครูเอื้อสุนทรสนานเหมือนที่ผมเคยร้องไว้ในตอนนั้นได้แล้วครับ เนื่องจากตอนนี้มีสถานการณ์โควิด -19 เขาจึงไม่เปิดให้เราได้เข้าไปกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามข้างนอกเนี่ยยังมีนิทรรศการ Open Air ให้เราสามารถเข้าไปชมได้ตลอดเวลาเลยครับ
บางทุกยามงามอย่าง จับตา
เนื่องจากมาตรการการป้องกันของโรคระบาดโควิด -19 กะจะไปร้องเพลงของครูเอื้อสุนทรสนานซะหน่อย อดเลย เซ็งจริงๆ ในวัฒนธรรมไทยมีประเพณีที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต ตั้งแต่เด็กเริ่มปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา
พิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอัมพวา ตั้งอยู่ในอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือเรียกกันสั้นๆว่า อุทยานร.2 ภายในจัดแสดงประวัติความเป็นมา วัฒนธรรม ประเพณี ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของอัมพวาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งประวัติของบุคคลสำคัญที่มีภูมิลำเนาอยู่ในอัมพวา อย่างหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ครูเอื้อสุนทรสนาน และครูทูลทองใจ
ระนาดเอก จะเข้โทน จริงๆเราน่าจะหัดเล่นเครื่องดนตรีไทยสักชิ้นหนึ่งนะ น่าจะสนุกดี
การได้มาชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ทำให้ผมเข้าใจถึงวิถีของชุมชนมากขึ้น การมาอัมพวาของผมในแต่ละครั้งนั้นทำให้มีทัศนะและมุมมองที่เปลี่ยนไปตามวัยที่เติบโตขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ก็คือความคิดถึงและอยากมาอัมพวาอยู่เสมอ